อดได้นางมาฟิน หมดสิทธิ์อยู่กิน เกาะเกย
ขอบคุณพี่สาวจากเพชรบูรณ์นะครับ
ไหนเจ้าบอกว่าจะบอกพี่คนแรกไง
เป็นอะไรวะรามิน ไม่ยิ้มแย้มเลย
เรานี้ ไม่นึกไม่ฝัน
ไม่นึกเลยว่าจะสวยขนาดนี้
ให้หวาดหวั่น กันฝุดฝุด
แน่
เจ้ามามองแต่น้อง
ผุดด้วย
น้องนุช เราไม่กล้าพูดเปิดเผย กลัวจอมกษัตริย์ จะใช้สิทธิ์ คว้านางไปชี้ ชมเชย
สุริโย สวยนี่ว่าผิวพรรณก็ดี
ตาเหล่
ไม่เป็นไร
ความรู้สึกนึกกระเซา หานะ เจ้าสาวสงสัย ที่เจ้า เขามองอะไร จึงหลบหน้าชาย นั่งเฉย
จะบังทำไมวะ
แสนแปลกใจ จริงนะจ๊ะ เจ้า มองไม่ละ ตาเลย
ถือว่าตาถึงนี่ขนาดตาเหล่นะเนี่ย เฮ้ย สวยกว่าผู้หญิงในมือบางคนซะ